Don't be afraid of the dark. Be careful with stars. Not every light is gonna guide you, baby. Don't let 'em rain on your spark. Keep close to your heart. Not every light is gonna guide you, baby.
Tesla แบรนด์ รถยนต์ไฟฟ้า อันดับหนึ่งของโลก
Don't let 'em rain on your spark.
ที่โดดเด่นในเรื่องของนวัตกรรมยาน ยนต์ไฟฟ้าและซอฟต์แวร์ในรถยนต์
Keep it close to your heart. All of the pressure's gonna drive you crazy.
เข้าสู่ตลาดประเทศไทย
Close your eyes to the
ด้วยรถยนต์ไฟฟ้า 2 รุ่นฮิต โดยวันนี้เราอยู่กับ Tesla Model 3 Long Range
morning, it's all gonna vanish.
รถยนต์ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพต่อ ราคา
Don't be afraid of the dark.
คุ้มค่าที่สุดในประเทศไทยหากเปรียบ
Be careful with
เทียบกับรถยนต์ทุกชนิดเชื้อเพลิง เพราะ Tesla Model 3 Long Range
guide you, baby.
มาพร้อมกับพละกำลังมากถึง 441 แรงม้า และแรงบิด 493 นิวตันเมตร พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ อันเป็นผลพวงมาจากมอเตอร์ไฟฟ้าคู่สุดทรงพลัง
In the morning, it's all
และนอกจากมอบพละกำลังสูงมากแล้ว ยังมอบความประหยัดได้อย่างน่าประทับใจ
with stars. In the morning, it's all gonna vanish. Don't be afraid of the
โดยตัวรถมาพร้อมแบตเตอรี่ความจุ 75 กิโลวัตต์อาวที่ผสานการทำงานกับซอฟต์แวร์ที่ชาญฉลาด กับระบบจัดการพลังงานที่มีประสิทธิภาพสูง ทำให้มันสามารถขับได้ไกลถึง 681 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC มันกลายเป็นรถยนต์ระดับ 400 แรงม้าที่ใช้งานได้ทุกวัน และขับขี่ได้ง่าย อีกทั้งยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพราะมันคือรถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่มีเสียงรบกวน และไม่มีไอเสียแต่อย่างใด
Gonna guide you, baby.
ในส่วนของการใช้งานจริงเป็นอย่างไร ช่วงล่างแข็งไหม
Close to your heart.
ขับเร็วเป็นอย่างไร ประหยัดไฟฟ้าได้แค่
All of the pressure's gonna drive you crazy.
ไหน และเอาเข้าจริง วิ่งได้ไกลเท่าใด
Close your eyes to the madness.
รับชมได้ในคลิปนี้
In the morning, it's all gonna vanish. Don't be afraid of the dark. Be careful with stars. Not every light is gonna guide you. Not every light is gonna guide you.
Yeah, when I blow up, I'ma soar high like Peter Pan. In real life, be living out my dreams. If I'm waking up, it's in a foreign land.
Rain on your spark, keep close to your heart. All of the pressure's gonna drive you crazy. Close your eyes to the madness. In the morning, it's all gonna vanish. Don't be afraid of the dark. Be careful with stars. Not every light is gonna guide you.
เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน Tesla Model 3 Long Range ครับ กับราคาจำหน่ายใหม่ 1.939 ล้านบาทเท่านั้นเองครับ ราคาเขาปรับลดลงมาแล้ว แต่ในอนาคตจะราคาอย่างไรต้องรอติดตามได้ที่เว็บไซต์ของ Tesla แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาขับเจ้า Model 3 Long Range คันนี้กันดูกันว่าใช้งานจริงเป็นอย่างไร ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของทาง Autospinn พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปด้วยกันครับ แต่ก่อนจะเดินทางเดี๋ยวเรามาดูการ setting ตัวรถกันว่าเราตั้งค่าอะไรบ้างครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานี Tesla Supercharger ที่เซ็นทรัลพระราม 3 นะ จะชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็ม 100%เลย ตอนนี้เราชาร์จมาถึง 99% แล้ว ในส่วนของเส้นทางที่เราเดินทางวันนี้เนี่ยเราจะเดินทางทั้งหมด 164 กิโลเมตรนะครับใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะฮะซึ่งตัวรถ Tesla เนี่ยเขาก็มีการคำนวณให้หมดเลยว่าเราไปถึงปลายทางเนี่ยจะเหลือแบตเตอรี่อยู่ที่ 61% นะแล้วก็มีแผนที่ให้ดูด้วย ซึ่งแผนที่ของ Tesla เนี่ยเขาจะใช้พื้นฐานจากของ Google นะครับนี่สังเกตที่มุมซ้ายล่างนะเขาใช้ของ Google เพราะงั้นแล้วเนี่ยมันคือ Google Map นั่นแหละแต่ว่าใช้ตัวแอปพลิเคชันของ Tesla ครอบทับลงไปเพราะงั้นแล้วหายห่วงเรื่องแผนที่แน่นอนนำทางถูกต้องแน่ๆแล้วก็มีการบอกสภาพการจราจรให้ด้วยอันนี้ดีทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการ setting ตัวรถกันนะครับสำหรับโมเดล 3 Long Range คันนี้นะเราเน้นใช้งานขับทางไกลอยู่แล้วเพราะงั้นแล้วเนี่ยผมจะตั้งค่าการใช้งานเน้นขับไกลไม่ได้เน้นเรื่องความดุดันถ้าอยากดุดันผมก็ขับ performance ดีกว่าแต่ว่าวันนี้เราอยู่กับตัว Long Range เพราะงั้นการตั้งค่าของผมเนี่ยคันเร่งผมใช้เป็นคันเร่งแบบชิลส่วนพวงมาลัยผมเอาแบบ comfort เลยเอาแบบเน้นความนุ่มนวลแล้วก็ตัว stopping mode ของผมใช้เป็นโหมด hold ซึ่งโหมด hold อันนี้ก็เป็นตัว one pedal นั่นเองนะครับกดเร่งยกเบรกนั่นเองเพื่อยืดระยะทางสูงสุดของตัวรถตอนนี้เราชาร์จมา 99% ตัวรถบอกว่าขับได้อีก 573 กิโลเมตรครับคุณผู้ชมและที่สังเกตนะตอนนี้แบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ 99% ยังรับไฟฟ้าได้มากถึง 26 กิโลวัตต์เลยทีเดียวโอ้โหเรียกได้ว่ารับไฟได้แรงมากๆโอเคเดี๋ยวพอแบตเต็มปุ๊บเดี๋ยวเราออกเดินทางเลยอีก2นาทีออกเดินทางกันครับเอาละครับตอนนี้เราชาร์จแบตเตอรี่เต็มเรียบร้อยเหยียบเบรกปุ๊บรถก็พร้อมใช้งานไปเดินทางเลยครับมุ่งหน้าไปพัทยากันสัมผัสแรกเลยนะผมใช้เป็น one pedal ใช่ไหมเพราะงั้นแล้วเนี่ยเวลาขับมันก็จะง่ายนะเวลาเร่งก็กดคันเร่งเวลาเบรกผมก็แค่ยกคันเร่งแค่นี้ก็ลดความเร็วได้แล้วแถมปั่นไฟกลับได้ด้วยแล้วก็ Tesla เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องการจัดการพลังงานอยู่แล้วเพราะงั้นแล้วเนี่ยการขับในเมืองเนี่ยแม้ว่าจะกินไฟตอนออกตัวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรารักษาคันเร่งดีๆเนี่ยแบบรถมันไหลๆเนี่ยมันก็จะประหยัดไฟฟ้าแต่ถ้ารถติดๆแบบกดเร่งออกแล้วก็เบรกเร่งออกแล้วก็เบรกเนี่ยกินไฟนิดนึงนะจะแอบกินไฟหน่อยในส่วนของระบบช่วยเหลือการขับขี่เนี่ยก็มาแบบครบๆเลยนะครับอย่างตอนนี้ถึงแม้ว่า Tesla เขาไม่ได้มีกล้องรอบคันนะที่เป็นแบบ360องศาแต่ว่านี่เขามีระบบจำลองสภาพการจราจรเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมองเห็นหมดเลยนะครับว่าใครมาข้างหลังใครจะมาจุกเรานะครับมองเห็นหมดเลยผ่านหน้าจอตัวนี้ตัวทัศนวิสัยการมองเห็นเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ในโมเดล 3 ก็จริงนะมันเป็นรถเก๋งแม้ว่ามุมมองในการนั่งของเราเนี่ยก็คือมุมแบบรถเก๋งนะที่มันไม่ได้สูงมากนะครับแต่ว่าด้วยความที่ตัวรถเขาเป็นกระจกทั้งคันเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยมองสิ่งต่างๆรอบตัวได้ง่ายมากๆเนี่ยกระจกบานหน้าก็ถือว่าใหญ่กระจกบานข้างเรียกได้ว่ามุมอับสายตาน้อยนะตัวกระจกตรงนี้มีช่องว่างระหว่างเสา A อันเนี้ยดีนะครับทำให้เรามองเห็นในโค้งได้ดีแล้วก็หลังคาเนี่ยวันนี้ต้องบอกว่าฝนตกนะครับอากาศข้างนอกแค่29องศาก็เลยไม่รู้ว่าหลังคามันกันร้อนได้เบอร์ไหนแต่ว่าวันนี้อากาศเย็นนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะใช้ไฟฟ้าประมาณไหนแต่เบื้องต้นเนี่ยถือว่าขับในเมืองเราขับยังไม่ไกลนะก็ประหยัดไฟฟ้าอยู่นะครับอ๋อลืมไปแต่ก่อนออกเดินทางไกลเนี่ยเรากด reset trip ก่อนนะครับ A กด reset นี่ 000 ทุกอย่างเดี๋ยวเราเริ่มต้นแต่ขับในเมืองเนี่ยดูว่าใช้งานเป็นอย่างไร แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราขับมานิดเดียวยังไม่ได้รู้อะไรเยอะ เดี๋ยวเราลองวิ่งไกลๆกันแล้วเดี๋ยวมาดูกัน เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนทางด่วนที่ไม่ด่วนนะครับ รถติดมากๆ แล้วเราก็ใช้ระบบช่วยขับของเขาทั้งหมดเลย ซึ่งรถคันนี้เนี่ยมีทั้งตัวของ Auto Pilot ที่เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว มีตัว Enhanced Auto Pilot ที่จะเปลี่ยนเลนให้โดยอัตโนมัติ และคันนี้ก็มี Full Self Driving ด้วย แต่ในประเทศไทยจะไม่ได้รองรับการทำงานของ Full Self Driving 100%แต่ว่าตัวระบบของเขาเนี่ยนี่ผมลองให้ดูเลย ตอนนี้ผมไม่ได้จับพวงมาลัยมาเกือบเกือบ 5 นาทีแล้วนะครับ รถเนี่ยเขาจัดการเองหมดเลย ทั้งเร่งทั้งเบรก จะเปลี่ยนเลนเนี่ยก็แค่เปิดไฟเลี้ยวนะครับ ก็คือเขาจัดการให้หมดเลย ถือว่าไม่ใช่รถแล้ว ผมว่ามันคือนวัตกรรมวิ่งได้นะครับอันนี้ในส่วนของช่วงล่างของ Model 3 Long Range เนี่ยสำหรับการขับในทางด่วนเนี่ยเวลาเจอข้อต่อของตัวแผ่นสะพานเนี่ยเราจะรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนอยู่นะฮะแต่ว่าตัวช่วงล่างของเขาเนี่ยมันจะเน้นเรื่องของความแน่นเป็นหลักนะคือเวลาเขาลงข้อต่อเนี่ยมันจะตึบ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 เลย คือช่วงล่างเนี่ย feel ค่อนข้างแน่น ถ้าเปรียบเทียบกับรถยนต์ที่ใกล้ตัวเราแบบอ่ะถ้ายังไม่ได้ไปลอง Tesla ถ้าใกล้ตัวที่สุดที่ราคาไม่เกินล้านเนี่ยก็ต้องเป็น MG4 ช่วงล่างเนี่ยผมว่าใกล้เคียงกันมากๆ ถ้าเปรียบเทียบกับ MG4 เนี่ย Tesla Model 3 Long Range คือให้สัมผัสเหมือนกันเลย คืออาจจะต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าความเหมือนเนี่ยคือระดับ 90%ละ ในส่วนของเรื่องความนุ่มนวลในการทำงานของตัวรถ เมื่อเราใช้ระบบขับอัตโนมัติของเขาเนี่ยถือว่านุ่มมากนะครับ เรียกได้ว่าเนี่ยรถติดๆแบบเนี้ยเราปล่อยให้เขาเนี่ยขับเองได้เลยนะเขาอาจจะมีเตือนนิดหน่อยให้เราแบบขยับพวงมาลัยนิดนึงนะเนี่ยพอขยับหน่อยเขาก็จัดการให้ต่อละ ถือว่าทำมาได้ดีนะครับระบบช่วยขับของเขาเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับรถยุโรปน่าจะอยู่ในเกรดเดียวกับตัวของ BMW แล้วก็ Mercedes-Benz นะ แต่ว่า Tesla อย่าลืมนะครับ ราคาเขาเนี่ยไม่ถึง 2 ล้านบาทราคาเริ่มต้นนะ ไม่ถึง 2 ล้านบาท ตัว Autopilot ก็คือทำงานเหมือนกับตัว Adaptive Cruise Control ในรถยนต์รุ่นท็อปๆเหล่านั้นเลยนะฮะถือว่าใช้งานในเมืองเนี่ยตอบโจทย์ การกินไฟฟ้านะ ตอนนี้เราขับในเมืองนะครับ ระยะทางที่เราขับออกมาเนี่ยเราวิ่งมา 6 กิโลเมตร เราใช้ไฟฟ้าไปอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยอยู่ที่ 196 วัตต์อาวต่อกิโลเมตรนะครับ หรือใช้ไฟฟ้าไปตอนนี้ใช้ไป 2 หน่วยแล้ว เพราะว่ารถติดจริงๆนะครับทำให้เขาเนี่ยเดี๋ยวเร่งเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวเร่งเดี๋ยวเบรกนะครับทำให้มันจะกินไฟฟ้าเยอะกว่าการขับแบบความเร็วนิ่งๆ ยาวๆ เดี๋ยวเราจะลองตัว Enhanced Auto Pilot นะนี่เดี๋ยวเราจะไปเลนซ้ายอ่ะดูนี่เราเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บใช่ไหมเนี่ยมันก็จะเตือนว่าเฮ้ยมันมีรถนะ ไปไม่ได้ไปไม่ได้ แต่พอทางโล่งปุ๊บข้างหลังไม่มีนี่น้องหักเข้าเองเลยเห็นไหม เฮ้ยนี่มันนวัตกรรมครับคุณผู้ชม เอาละครับ ตอนนี้เราก็ใช้ไฟฟ้าไปแล้ว 10%จากจุดเริ่มต้นจนถึงตรงนี้เนี่ยเราขับมาระยะทาง 46 กิโลเมตรแล้ว นั่นหมายความว่าแบตเตอรี่ 1 ชาร์จของเขาเนี่ย 100%ขับได้ 460 กิโลเมตรอย่างแน่นอนอันนี้คือพอจะ confirm ได้แล้วว่า 460 กิโลเมตรเนี่ยไปได้แน่ๆ แต่ว่ายังไม่ชัวร์ 100% ซะทีเดียวนะว่ามันจะ 460 กิโลเมตรแน่ๆหรือเปล่า เพราะเราจะลองกันยาวๆเลย แล้วเราก็จะมาคำนวณอีกทีว่าแบตเตอรี่ของเขากับการใช้งานประมาณนี้มันจะขับได้จริงๆกี่กิโลเมตร เราก็เลยเนี่ยเดี๋ยวเราลองวิ่งทางยาวๆดู ในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยจากที่เราขับในเมืองมาด้วยแล้วก็ขับขึ้นทางด่วนนะครับ อัตราสิ้นเปลืองที่ตัวรถบอกเนี่ยจะอยู่ที่ 156 วัตต์อาวต่อกิโลเมตร กับระยะทางที่เราวิ่งมาตอนนี้เป็น 47 กิโลเมตรแล้วใช้ไฟฟ้าไป 7 หน่วยด้วยกันโอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ ในส่วนของระบบ Autopilot สำหรับการขับทางไกลเนี่ยต้องบอกว่านุ่มนวลมากๆครับ เพราะว่า Tesla เนี่ยเขาจะใช้ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าในการควบคุมทุกการกระทำของรถเลย ไม่ว่าจะเป็นการเร่งความเร็วหรือลดความเร็วเขาใช้มอเตอร์ไฟฟ้าทั้งหมด โดยเฉพาะการลดความเร็วเนี่ยตัวมอเตอร์ไฟฟ้าของเขาเนี่ยนอกจากใช้ลดความเร็วแล้วยังสามารถปั่นไฟฟ้ากลับเข้าไปที่ตัวแบตเตอรี่ได้ด้วยทำให้ระยะทางขับของเขาเนี่ยไกลมากยิ่งขึ้นนั่นเองโดยรถทดสอบคันนี้นะครับมีตัว Enchant Autopilot มาให้ด้วย มันคืออะไรก็คือเวลาเราเปิดไฟเลี้ยว รถก็จะเปลี่ยนเลนให้โดยอัตโนมัติ เมื่อตัวรถตรวจสอบแล้วว่าทางที่เราจะไปเนี่ยมันปลอดภัยมีระยะเว้นเพียงพอนะครับเขาก็จะเปลี่ยนเลนให้โดยอัตโนมัติ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกัน ตอนนี้เราวิ่งด้วยความเร็ว 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โดยประมาณนะ รถก็ความเร็วไม่ค่อยนิ่งนะครับผม ทีนี้เราอยากจะไปเลนด้านซ้าย เราก็เปิดไฟเลี้ยวที่1นี่ตัวรถเขาจะเปิดกล้องดูด้านหลังข้างหน้าโล่งหลังโล่งเขาก็เข้าเลย เห็นไหมรวดเร็วนะครับ หรือจะไปเลนขวาตรวจสอบก่อนโล่งปุ๊บไปเลยเห็นไหม ต้องบอกว่าอันนี้ผมตั้งเป็นโหมดแบบชิลสุดเลยนะครับ เน้นความนุ่มนวลเป็นหลัก ในส่วนของเสียงภายในห้องโดยสารเป็นอย่างไรนะครับ มาดูกัน เสียงภายในห้องโดยสารของ Tesla Model 3 Long Range คันนี้อยู่ที่ 64 เดซิเบล ล้อ 19 นิ้วนะ อยู่ที่ 64 เดซิเบลด้วยกัน ซึ่งเสียงโดยส่วนใหญ่ที่เข้ามาในรถเนี่ย ตอนนี้ผมอยู่บนมอเตอร์เวย์ เสียงเนี่ยจะเป็นเสียงล้อบดถนนซะเยอะ แล้วก็เวลาเจอรอยต่อถนนที่มันไม่เรียบเนี่ย มันก็จะมีเสียงตึงตังเข้ามาในห้องโดยสาร อันนี้ได้ยินค่อนข้างชัดส่วนเสียงลมก็มีเข้ามาบ้างนะ นี่จะเข้ามาบริเวณด้านนี้ บริเวณขอบหน้าต่างนะ จะมีเสียงลมเข้ามา แต่เป็นลมแบบอ่อนๆนะครับ ไม่ได้ดังเลย ก็ว่าถ้าวิ่งด้วยความเร็ว 110 เนี่ย สอบผ่านนะครับ เรื่องการเก็บเสียงเนี่ย ถือว่าถ้าเปรียบเทียบกับรถยุโรปในราคาประมาณนี้ โดยส่วนตัวผมมองว่ารถยุโรปยังเก็บเสียงได้ดีกว่า แต่ถ้าเกิดถามว่ามันเก็บได้ดีไหม มันถือว่าเก็บได้ดี เพียงแค่ว่ารถยุโรปเนี่ยจะเก็บได้ดีกว่าขึ้นไปอีกระดับหนึ่งอาจจะเบากว่านี้ประมาณ 2-3 เดซิเบล แต่ว่าในการใช้งานจริงไม่ได้ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะ ต้องอย่าลืมว่ารถยนต์ไฟฟ้ามันไม่มีเสียงการทำงาน มันทำให้หูของเราเนี่ยได้ยินเสียง ambient อื่นๆเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ จากเดิมเนี่ยที่เราจะได้ยินเสียงของเครื่องยนต์เสียงรอบเครื่องยนต์ที่กำลังทำงาน อันนี้ก็กลายเป็นว่าไม่มีเสียงการทำงานของระบบขับเคลื่อนแล้ว เราก็ได้ยินเสียงสภาพแวดล้อมมากขึ้น แต่ถ้าเกิดเนี่ย ผมใช้นาฬิกาในการวัดเสียงเลย เพื่อความเป็นธรรมให้กับทุกๆ รถนะครับ ก็ถือว่า Tesla Model 3 Long Range เนี่ยเก็บเสียงได้ดี และสิ่งที่ดีงามที่สุดของเขาก็คือเนี่ยแหละ ระบบช่วยขับของเขาถือว่าดีเลย แต่ถ้าถามผมนะว่า Enchant Autopilot ซื้อดีไหม ต้องบอกว่าคุณได้ใช้หรือเปล่าถามงี้ก่อน เพราะว่า Enchant Autopilot เท่าที่ผมสังเกตเลยนะ ถ้าเอาเรื่องของการขับขี่เนี่ยที่เด่นที่สุดเลยก็คือเวลาเปลี่ยนเลนเนี่ยเขาเปลี่ยนให้เองได้ แค่นั้น ส่วนระบบอื่นๆเนี่ยตัว Autopilot ธรรมดาก็ทำได้เหมือนกัน แล้วก็ Enchant Autopilot ดีอีกอย่างนึงคือ เราสามารถใช้ระบบ Summon ได้ กดเรียกรถออกมาจากซองวิ่งมาหาเราได้ หรือจะเลื่อนรถเข้าออกผ่านมือถือเนี่ยทำได้ แต่ว่าถามว่าคุณได้ใช้หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องเก็บไปพิจารณาดู แต่โดยส่วนตัวผมนะ Autopilot เดิมๆเนี่ยเพียงพอแน่นอนครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ เอาละครับ ตอนนี้เราใช้ไฟฟ้ามาแล้ว 1 ใน 3 ของปริมาณแบตเตอรี่ทั้งหมด เราวิ่งมาแล้ว 141 กิโลเมตร ใช้ไฟฟ้าไป 24 หน่วยด้วยกัน อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 168 วัตต์อาวต่อกิโลเมตร แต่ว่ามีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เนื่องด้วยว่าวันนี้เราค่อนข้างรีบมากๆ รถที่เรารับมาทดสอบเนี่ยก็เลยอาจจะยังไม่ได้เช็คเรื่องของลมยางมาดูกันค่าของลมยางตอนนี้นะครับดูที่หน้าจอนะ เห็นไหม 42 psi แค่ 3 ล้อ ส่วนล้อหลังขวา 40 psi ก็คือลมมันอ่อน โดยลมยางของ Tesla ที่เขาเติมกันเนี่ย ที่ผมถาม user มาหลาย ๆ ท่านเลยนะ เขาจะแนะนำว่าให้เติมประมาณ 45 หมายความว่าผมเติมลมยางอ่อนไปหน่อย แต่ก็ยังอยู่ใน range มาตรฐานของเขานะ ก็คือ 42-45 psi แต่หลังขวาเนี่ยยางแอบนิ่มไปหน่อย ลมหายไปนิดนึงนะครับผม ไม่เป็นไรทำให้เราเห็นว่านี่ครับดูนะ เห็นไหมทำให้อัตราสิ้นเปลืองของรถเนี่ยอยู่ที่ 169 วัตต์อาวนะครับกับระยะทางที่เราขับมาเนี่ยไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวขากลับเราวิ่งในเส้นทางเดิมอยู่แล้ว แล้วกลับไปที่จุดเริ่มต้นอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหากเราเติมลมยางเพิ่มขึ้นไปเป็น 45 psi อัตราสิ้นเปลืองจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราลองขากลับกันอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเนี่ยเดี๋ยวพอเราขับถึงปลายทาง เราจะเหลือแบตเตอรี่กี่เปอร์เซ็นต์กันแน่ โดยตอนนี้รถเนี่ยคำนวณว่าเราจะเดินทางไปถึงปลายทางด้วยแบตเตอรี่คงเหลือ 62% โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงพัทยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กับเจ้า Tesla Model 3 Long Range เราขับมาจากเซ็นทรัลพระราม 3 อันเป็นสถานีชาร์จ Tesla Supercharger ตรงนั้นเนี่ยเรามีแบตเตอรี่อยู่ 100% นะ เราขับมาถึงจุดนี้เนี่ยระยะทางที่เราขับมาทั้งหมด 163 กิโลเมตร เราใช้ไฟฟ้าไปทั้งหมด 39% ครับ ไฟฟ้าคงเหลือของเราอยู่ที่ 61% ด้วยกัน โดยอัตราสิ้นเปลืองที่ตัวรถบอกเนี่ยอยู่ที่ 168 วัตต์อาวต่อกิโลเมตร โดยการขับมาครั้งนี้เนี่ยเรามีผู้โดยสารรวมคนขับเนี่ยทั้งหมด 3 คนด้วยกันพร้อมกับสัมภาระอีกจำนวนหนึ่ง โดยความเร็วที่เราใช้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยเฉลี่ยเนี่ยจากทั้งในเมืองแล้วก็ขับทางไกลเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณนี้ โดยตัวรถเนี่ยบอกว่าใช้ไฟฟ้าไปทั้งหมด 28 หน่วยด้วยกัน พอเราเอามาคำนวณกับค่าไฟฟ้าด้วย rate TOU off peak ชาร์จที่บ้านที่หน่วยละ3บาท80 สตางค์นะครับ ค่าไฟทั้งหมดที่เราต้องจ่ายไปเนี่ยอยู่ที่
106.4 บาทด้วยกัน คิดเป็นกิโลเมตรเนี่ยอยู่ที่กิโลเมตรละ 65 สตางค์ครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเลยนะ คือตัวรถคันนี้เรามาด้วยลมยางที่อ่อนกว่ามาตรฐานของเขา ค่าลมยางของรถ Tesla Model 3 ที่ผู้ใช้งานส่วนใหญ่ใช้กันจากการสอบถามของผมเนี่ยถาม user หลาย ๆ ท่าน เขาจะใช้ค่าลมยางอยู่ที่ประมาณ 45 psi นะครับ แต่ว่ารถคันนี้ที่เรานำมาทดสอบเนี่ยค่าลมยางอยู่ที่ 41 psi มิหนำซ้ำยางหลังขวาอ่อนไปอีก 1 psi ทำให้ลมยางเขาเนี่ยอ่อนกว่าที่คนทั่วไปใช้กัน เพราะงั้นแล้วเนี่ยตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองก็อาจจะฟังดูสูงสักนิดนึงสำหรับผู้ใช้งานรถยนต์ไฟฟ้า Tesla เพราะงั้นแล้วเดี๋ยวขากลับเราจะวิ่งกลับในเส้นทางเดิมกลับไปยังจุดเริ่มต้นของเราด้วยเงื่อนไขการขับขี่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราจะเติมลมยางเป็น 45 psi และเดี๋ยวเรามาลองกันว่าถ้าขับด้วยลมยาง 45 เนี่ยกับลมยาง 41 เปรียบเทียบกันแล้วอัตราสิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้ามันจะต่างกันขนาดไหน และมันจะช่วยลดค่าใช้จ่ายมากน้อยขนาดไหน และที่สำคัญมันจะทำให้รถขับได้ไกลขึ้นจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาลองกันครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราจะเริ่มเดินทางกลับกันแล้ว ตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 51% นะครับ ส่วนลมยางเราได้เพิ่มมาแล้วนะครับ นี่เติมมา 45 psi ทั้งหมดแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการ reset trip เราจะใช้เป็น trip B แล้วกันนะครับ reset trip ไปเดี๋ยวเราจะใช้ trip B เป็นหลักนะมาดูกันว่าพอเราเพิ่มลมยางเข้าไปเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของการประหยัดไฟฟ้ามากน้อยขนาดไหน เรามาพิสูจน์ไปด้วยกันเลย และนี่คือสิ่งที่ผมค้นพบจากการใช้งานเจ้าระบบ Enchant Autopilot ของ Tesla นั่นคือเขาจะไม่ให้เราขับแช่ขวา อันนี้ผมก็เจอโดยบังเอิญนะอย่างตอนนี้ผมกำลังวิ่งอยู่เลนขวา แล้วตอนนี้มีรถอยู่ด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะแซงเขานะตอนนี้แซงพ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวดูนะ เนี่ยตอนนี้ผมแช่ขวาอยู่ แล้วเดี๋ยวดูนะ นี่ระบบเตือนให้เราเข้าเลนซ้ายครับคุณผู้ชม เขาเตือนจริงๆเดี๋ยวเราเข้าเลนซ้ายนะเข้าเลนซ้ายเสร็จปุ๊บกลับเข้าปุ๊บเรียบร้อย ทีนี้ทางโล่งละ ขวาโล่งซ้ายโล่งหน้าโล่ง เดี๋ยวดูนะขับไปเรื่อยๆเลย เห็นไหม เขาก็ไม่ได้เตือนให้เปลี่ยนเลนแต่อย่างใด เป็นอันสรุปได้อย่างชัดเจนว่าระบบ Enchant Autopilot ของ Tesla เนี่ยมีระบบเตือนคนแช่ขวาด้วย อันนี้ผมว่าดีนะ เหมาะสำหรับเมืองไทยชอบแช่ขวากันเหลือเกิน นี่ถ้าจับมาขับ Tesla แล้วมีระบบ Enchant Autopilot ทุกคันเนี่ยรถเนี่ยดุแน่นอนนะฮะ บอกเฮ้ยอย่าไปแช่อย่าไปแช่ ด้วยการเขาจะเตือนให้เข้าซ้ายตลอด ผมว่าอันนี้ดีครับเอาละครับ ตอนนี้เราขับด้วยค่าลมยางที่เพิ่มขึ้นมาแล้ว 100 กิโลเมตร อัตราการใช้ไฟฟ้าลดลงอย่างชัดเจนเลยนะครับ จากเดิมเนี่ย 168 วัตต์อาวต่อกิโลเมตร เหลือ 136 วัตต์อาวต่อกิโลเมตรเท่านั้นเอง โอ้โห ลดลงมา 2 หน่วยต่อ 100 กิโลเมตรเลยทีเดียว เอาว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางเนี่ยลดลงอย่างชัดเจนเนี่ยเห็นไหมอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยดีขึ้นมากๆนะฮะซึ่งพออัตราสิ้นเปลืองดีขึ้นรถประหยัดไฟฟ้ามากยิ่งขึ้น ก็จะทำให้รถคันนี้วิ่งได้ไกลมากกว่าเดิมเนี่ยระยะทาง 100 กิโลเมตรใช้ไฟฟ้าไป 14 หน่วยเท่านั้นเองนะครับหรือถ้าคิดเป็นเงินเนี่ยขับไป 100 กิโลเมตรใช้ค่าไฟเพียงแค่ 53 บาทเท่านั้นเองในอัตรา TOU off peak ประหยัดมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้า Tesla Model 3 Long Range แต่ว่าต้องเติมลมยาง 45 นะครับ ต้องเติม 45 นะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นลมยางมาตรฐานของเขา จากตอนแรกที่เราเติมน้อยไปหน่อย มาแค่ 41 แถมมีอีก 1 เส้นแหมตกต่ำกว่า 40 อีก พออัดลมเข้าไปตามสเปคของเขา นี่เลย ตัวเลขสวยงามลงไป 135 แล้วคุณผู้ชม ประหยัดสุดๆครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นแล้ว ขากลับเนี่ยเราขับไปทั้งหมด 162 กิโลเมตร ใช้ไฟฟ้าไปแค่ 22 หน่วยเท่านั้น อัตราสิ้นเปลืองพลังงาน 137 วัตต์อาวต่อกิโลเมตร ขับเหมือนเดิมทุกประการ ผู้โดยสารเหมือนเดิม ขนของเหมือนเดิม ต่างกันที่ค่าลมยาง ลมยางเราเติม 45 ล้อนะครับ แตกต่างจากขาไปเนี่ยลมแค่ 41 ผลที่เกิดขึ้นนะครับ นี่เราได้สรุปไปแล้ว ขากลับเนี่ยลมยาง 45 ระยะทาง 162 กิโลเมตร อัตราสิ้นเปลืองที่ตัวรถบอก 137 วัตต์อาวต่อกิโลเมตร ใช้ไฟฟ้าไป 22 หน่วย คิดเป็นเงินค่าไฟ TOU off peak ที่ 83 บาท 60 สตางค์เท่านั้นเอง หรือตกกิโลเมตรละ 52 สตางค์ครับ นั่นหมายความว่าเพียงแค่เติมลมยางถึง 45 เนี่ย ตัวรถประหยัดไฟฟ้ามากขึ้นอีก 20% และช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง 20% และนั่นก็แปลความหมายได้ว่าทำให้รถขับได้ไกลขึ้นถึง 20% ด้วยเช่นกัน เอาว่า 1 ชาร์จเนี่ยผมว่า 400 กิโลเมตรขึ้นไปเนี่ยทำได้สบายๆอย่างแน่นอน เอาแบบหลับหูหลับตาขับเลย ยังไงก็ 400 กิโลเมตรสำหรับ Tesla Model 3 Long Range คันนี้ครับ โดยสรุปเลยนะครับ Tesla Model 3 Long Range คันนี้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ขับได้ไกลมากๆ กับราคาไม่เกิน 2 ล้านบาท 1 ชาร์จ ขับแบบยังไงก็ได้ก็ทะลุ 400 กิโลเมตรอย่างสบายๆอย่างแน่นอน อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆสำหรับตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเมืองไทย และถ้าเกิดเปรียบเทียบกับราคารถยนต์ทุกรูปแบบเลยในราคาไม่เกิน 2 ล้านบาทเนี่ย Tesla Model 3 Long Range ถือเป็นรถยนต์ที่ให้ประสิทธิภาพต่อราคาที่คุ้มค่าที่สุดแล้วครับ เพราะว่าพละกำลังแรงม้าแรงบิดของเขาเนี่ยสูงที่สุดในระดับราคาไม่เกิน 2 ล้านบาทอยู่แล้ว ยากที่จะหาคู่เปรียบเทียบมาต่อกรได้ในราคานี้อย่างแน่นอนครับ ถูกใจทั้งสายประหยัดที่ต้องการรถที่มีประสิทธิภาพการขับขี่ที่ดี ประหยัดไฟฟ้า และตอบโจทย์การใช้งานเพราะขับได้ไกลประหยัดไฟฟ้า แล้วก็ handling ของเขาก็ดีนะครับพละกำลังเหลือเฟือช่วงล่างเพียงพอต่อทุกการใช้งานแถมทัศนวิสัยดีตอบโจทย์ทุกการใช้งานอย่างแน่นอนครับกับราคาจำหน่ายไม่เกิน 2 ล้านบาท ท่านใดสนใจก็สามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของทาง Tesla ครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของทาง Autospinn ครับวันนี้กับผมเน็กขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ